ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ Raspberry Pi ซะทีเดียว แต่ว่าผมจะทำโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยคิดหาวิธีการโยกย้าย โอ เอส ซึ่งผมจะมี การใช้ตัว เอส ดี card ที่เป็น Micro SD card ค่อนข้างหลายใบนะครับ ซึ่งตัวหนึ่งเนี่ยเสียบไปแล้วอยู่ในนี้นะครับ แล้วผมต้องการที่จะ ย้ายตัวเนี้ย มาใส่ เอส ดี card ตัวนี้เหมือนโคลน เอส ดี card นะครับ เพื่อที่จะ เอา เอส ดี card ตัวหนึ่งไปใช้แทนที่มันความเร็วมากกว่า แล้วก็มีการสลับกรณีที่ มันพังเราอาจจะ restore กลับมาจากไฟล์เพื่อมายัดลงไปใน Raspberry Pi ตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแบบมือเลอะๆนิดนึงนะครับ ซึ่งผมไปล้างแอร์มาโดนน้ำยา ล้างคอยเย็นกัดนะครับ ผมลืมนะ ก็พอดีเพลินไปหน่อยนะครับ ลืมป้องกันมือตัวเองก็เลยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันก็หายนะครับสำหรับตัวนี้ ผมจะโคลน โอ เอส ที่ทำเสร็จไปแล้วไปใส่ใน เอส ดี card ซึ่งเป็นแดงเทา แล้วก็จะเอาสีแดงทองเนี่ยซึ่งมันเร็วกว่าไปลง Windows สิบเอ็ด บน Raspberry Pi นะครับ แล้วก็จะเก็บตัว Windows สิบเอ็ด เป็นไฟล์กรณีที่ทำพังแล้วก็มา Restore ใส่นะครับ ซึ่งมันมีโปรแกรมที่จะเอาไว้ Backup นะครับ เรียกว่า Win สามสิบสอง Disk Imager เราสามารถ Backup เอส ดี card เอาไปเป็นไฟล์เก็บไว้เลย ถึงเวลาก็เขียนกลับเข้าไปเหมือน Restore โอ เอส อะครับ ทุกอย่างจะเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ เราสามารถทำแบบนี้สลับไปสลับมา ซึ่งถ้าคุณมี Micro เอส ดี card หลายใบ คุณก็สามารถทำแบบเนี้ย ได้ ให้คุณโหลดโปรแกรม Win สามสิบสอง Disk Imager ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ดาวน์โหลดมาซึ่งจะเป็นไฟล์นี้ Win สามสิบสอง Disk Imager หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ มา ติดตั้งไว้ที่เครื่องนะครับ หลังจากที่ลงเสร็จแล้วก็เปิดเลยครับ จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ถัดจากนั้นก็เอา Micro เอส ดี card ที่เราต้องการโคลนครับ ที่เป็นต้นฉบับนะครับ ใส่เข้าไปในตัว Reader ผมมีตัว Hub ซึ่งเป็น Hub Type C อยู่นะครับ ต่อกับ Type C แบบนี้ ก็น่าจะเร็วกว่า เดี๋ยวมาดูความเร็วครับ ตอนนี้ตัวโปรแกรมเห็นได E แล้วนะครับ ลองเช็คนิดนึงว่า ได E คือไดที่เป็น thumb drive ใช่ไหม ถูกต้องครับ ตัวนี้ที่เป็น เอส ดี card นะครับ ก็คืออยู่ใน E ถัดจากนั้นให้ระบุพื้นที่ในการจัดเก็บครับ ผมจะเลือกพื้นที่ที่เป็นได H นะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ได H เหลือเยอะ ปกติแล้วคุณจะต้องมีพื้นที่ในการจัดเก็บที่ใหญ่กว่าขนาด micro เอส ดี card นะครับ ใส่ชื่อเป็น Raspberry Pi underscore Raspberry Pi ห้า นะครับ underscore เอ หนึ่ง แบบนี้ง่ายๆ Open เลยครับ ให้ติ๊ก Read Only Allocate ด้วยเพื่อที่จะได้เร็วขึ้น เก็บเฉพาะส่วนที่มีข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วก็กด Read ตอนนี้สังเกตดูความเร็วครับ เกือบ หกสิบ นะครับ ถือว่าก็โอเคนะ ค่อนข้างเร็วนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แนะนำว่าให้คุณเปลี่ยนนามสกุลเป็น ไอ เอ็ม จี ด้วย หรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น ไอ เอ็ม จี เนี่ยก็จะรู้ว่าเป็น disk image นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ตัว micro เอส ดี card ตอนนี้ผมใส่ตัวการ์ดใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เป็นแดงเทานะ เป็นได G เหมือนเดิมเช็คแล้วนะครับ เราก็ browse หาไฟล์ ไฟล์ที่เราจะเขียนลงไปก็คือไฟล์นี้ ผมเปลี่ยนเป็นนามสกุลนี้เรียบร้อยเห็นไหมครับ ก็จะเข้าใจง่าย ถ้าเกิดคุณไม่มีนามสกุลเนี่ยก็จะต้องเป็น star นะครับ ประมาณนี้ พอเป็นนามสกุลเรียบร้อยแล้วก็เจอเลย Open ครับ จากนั้นก็ write จากไฟล์ลงได G ก็ write เลยครับ เขาจะถามว่าต้องการเคลียร์ข้อมูลเก่าไหมนะครับ yes การเขียนก็จะใช้เวลานานขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่แป๊บเดียวเอง ในการอ่านเนี่ยสักครู่นิดเดียว อาจจะประมาณ สิบ นาทีนะครับ แต่พอการเขียนเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งนะครับ ซึ่งการเขียนจะต้องไม่มีถามขนาดไซส์ต่างกันนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ micro เอส ดี card ขนาดใกล้เคียงกันเนี่ยอาจจะมีตัวเก่าขนาดมากกว่าตัวใหม่เนี่ยไม่ได้นะครับ จำเป็นจะต้องขนาดเล็กกว่าตัวใหม่เสมอนะครับ ตัวเก่าเนี่ยขนาดเล็กกว่าเอาไปเขียนใส่ตัวใหม่ขนาดใหญ่กว่าได้ครับ ไม่มีปัญหา ใช้เวลาในการเขียนประมาณ ยี่สิบสาม นาทีก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เอาการ์ดมาใส่ตัว Raspberry Pi ครับ ตัวนี้เป็นแดงเทาที่เพิ่งเขียนเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ด ต่อจอครับ แล้วก็ไฟ หลังจากนั้นก็เปิดเครื่องกำลังทำงานแล้วนะครับ Raspberry Pi Boot แล้วครับ ตอนนี้ Raspberry Pi Boot ขึ้นมาแล้ว สามารถที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ แล้วก็ทุกอย่างเหมือนตอนแรกเลยครับ เหมือนตอนที่ผมใส่การ์ดสี แดงทองเลยนะครับ สามารถที่จะเปิดใช้งานได้ทุกอย่างเหมือนเป๊ะ ก็คือการโคลนตัว Micro เอส ดี นั่นเองนะครับ โปรแกรมนี้เขาเอาไว้โคลน ยู เอส บี Drive Micro เอส ดี card หรือ เอส ดี card นี่แหละครับ ก็สามารถใช้งานได้ กรณีที่คุณต้องการโคลนหรือต้องการโยกย้าย โอ เอส โยกย้าย Raspberry Pi โอ เอส หรือโยกย้ายข้อมูลก็แล้วแต่ที่อยู่บน Micro เอส ดี card ก็สามารถใช้งานโปรแกรมนี้ได้นะครับ ก็เอามาฝากสั้นๆ คนที่ต้องการโคลนไว้ใช้งาน หรือคนที่ต้องการโคลนเก็บ เผื่อเวลาที่ต้องเอามาเขียนใช้งานเหมือนเดิมก็ได้นะครับ เหมือนกับการ Backup โอ เอส นะครับ เหมือน Backup ตัวเครื่อง Windows อะไรประมาณนี้ เราทำการโคลนไว้เป็นไฟล์ Image แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องการใช้งานก็เอามาเขียนทับกลับลงไปก็ได้นะครับ ไฟล์นั้นก็คือเหมือนต้นฉบับเรานั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณทำ โอ เอส ที่อยู่บน Micro เอส ดี card พัง คุณก็ Restore เอามาเขียนทับใหม่ใช้งานได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เป็นไอเดียที่เอามาฝากประมาณนี้ ท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปของการลง Windows บน Raspberry Pi ห้า นะครับ ผมศึกษาการลง Windows สิบเอ็ด มาแล้ว เดี๋ยวจะลงเป็นคลิปไว้ให้ชม สามารถทำได้แล้วก็ใช้งานได้ปกติด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องความเร็วนะครับ เพราะว่า Micro เอส ดี card มีความเร็วจำกัดนะครับ หลายๆคนก็เขาลงบน ยู เอส บี Hard Disk ที่เป็น เอส เอส ดี ก็จะเร็วกว่านะครับ ท่านใดที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับ Raspberry Pi อยากเอาไปประยุกต์ต่างๆ ก็สามารถติดตามช่อง ไอทีประจำบ้านได้เลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่อยๆ แล้วก็หาโปรเจกต์ต่างๆ มาทำคลิปมาให้ชม สามารถเอาไปใช้งานหรือเอาไป implement ขายต่อ หรือท่านใดที่เป็นนักศึกษาก็สามารถที่จะเอาไปทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์เอาไปขยายความเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ